ที่ผ่านมาเรา จัดสรรงบประมาณในการจัดหาวัคซีนโควิดนะครับทุกสายพันธุ์นะครับ มา ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเราใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นอยู่เกือบ 80,000 กว่าล้านบาทนะครับ ถ้าเราผลิตเองได้เนี่ยมันก็ต้องประหยัดอย่างแน่นอนอยู่แล้ว แต่อย่างที่เรียนนะครับว่า เรื่องของสุขภาพพี่น้องประชาชน เราคงไม่ได้ดูจากเรื่องของตัวเลขงบประมาณสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิต คือสุขภาพที่ดีคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ นี่คือเหตุผลที่เรา ต้องมีการพัฒนาไม่พึ่งพาคนอื่นพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดถ้าการ ทดสอบครั้งนี้สำเร็จแน่นอนแล้วครับการผลิตในประเทศไทย มันไม่มีต้นทุนด้านการขนส่งไม่มีต้นทุน ด้านการตลาดอื่นๆมันจะต้อง ลดลงมาอยู่แล้วและในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าทำตรงนี้สำเร็จ จากนี้ไปถ้ามันเป็นเข็มกระตุ้นได้เป็นเข็มกระตุ้นนะครับ คนไทยก็ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องฉีด2เข็มซ้อนเหมือน คราวที่แล้วอยู่หรือเปล่าเราก็กระตุ้นของเราไปเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะ ใช้วัคซีนของไทยเราเองซึ่ง ผมมั่นใจว่าเมื่อองค์การเภสัชประสบความสำเร็จในการพัฒนาวัคซีนตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีความร่วมมือจากต่างประเทศเข้ามาอีกมากมายที่จะมาใช้ รากฐานของวัคซีนตัวนี้ในการที่จะขยายไปคราวที่แล้วที่ไป ยกกระบวนกันไปที่ งาน ประชุมในเรื่องด้านการสาธารณสุขของโลกที่ประเทศเกาหลีใต้เราก็ได้รับ การ approach นะครับการติดต่อจาก ผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ของเกาหลีรายหนึ่งนะครับที่จะมาร่วมกันกับทางองค์การเภสัชกรรมนี่แหละที่จะพัฒนาวัคซีนต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆเราต้องตีไข่แตกตีไข่แตกปุ๊บนะครับมันก็จะมีอย่างอื่นตามมาอย่างแน่นอนแล้ววันนี้คนที่จะทำให้เป็น game changer เป็นตัวเปลี่ยนเกมในเรื่องของวัคซีนความมั่นคงทางด้านวัคซีนของประเทศไทยเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ก็คือ 4,000 คนที่เป็นอาสาสมัครจากจังหวัดนครพนมนี่แหละครับพวกเรามีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้อย่างมากขึ้นนะครับความเป็นปกติสุขทั้งหลาย ความเจริญงอกงามเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการที่เราจะมีโอกาสในการทำมาหากินอย่างเป็นปกตินะครับอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาสู่ประเทศไทยครั้งหนึ่งแล้วถ้าดีที่สุดถ้าวัคซีนที่ถูกผลิตมาแล้วมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดี ส่งออกครับสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาลนะครับเหมือนกับ ผู้ผลิตวัคซีนจากต่างประเทศนะครับ แล้วสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขต้องการเห็นก็คือวันที่เราพึ่งพาตนเองได้ วัคซีนตัวนี้เมื่อสำเร็จแล้วเขาใช้ชื่อว่า Hexapro GPOvac นะครับก็คือเป็นการผสมของที่มาของวัคซีนนี้ก็คือตัว HXP ก็คือ Hexapro คือโปรตีนบนหนามนะครับและ พัฒนาโดยองค์การเภสัชกรรมซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ Government Pharmaceutical Organization ซึ่งมีชื่อย่อว่า GPO ก็เป็น HXP GPOvac ซึ่งก็จะเป็น ชื่อที่ปรากฏอยู่บน ป้ายของวัคซีนชนิดนี้นะครับ